สนับสนุนโดย ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
ช่วง App Focus นะครับพบกับพิธีกรประจำช่วงเราครับคุณบอม @mobilebomb ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็เริ่มกันเลยครับ วันนี้มีแอปแบบนี้ก็มีด้วยมาทันทีเลยครับ
ครับ
ครับ
กับแอปแรกเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องไปหาหมอดูหรือว่าท่านหมอใครที่ไหน
ครับ
เพื่อจะดูว่าชาติที่แล้วเราเป็นอะไรยังไง
ทำไมฮะ
ปกติจะมีแบบว่าหมอดูมาคอยบอกว่าเอ้ยอย่างเงี้ยชาติที่แล้วเกิดเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับ
คุณบอมคุณมีกรรมเก่าเมื่อ
อะไรอย่างเงี้ย
3 ชาติที่แล้วไปทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ว่า
ใช่ครับ
ครับ
ไปใช่ไหม
เดี๋ยวนี้คุณไม่ต้องเดินทางออกจากบ้านแล้วครับสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชัน
ครับ ครับ
ได้เลยกับแอปที่ชื่อว่าชาติก่อนครับ
ชื่อแอปโคตรเท่
สุดยอดไหม
ชื่อแอปเท่มาก
ผมชอบมาก
โอ้โหมันไม่ใช่ธรรมดานะ แอปพลิเคชันนี้นะครับ เมื่อคุณโหลดมาแล้วเนี่ยคุณก็ขั้นแรกเลยเลือกเพศก่อนครับ
ฮะ ครับ
นี่
เพศของคุณเองนะ
เดี๋ยวคุณแกเปิดให้
ไม
เพศชาย
ดู
่ใช่เพศที่คุณอยากจะเป็นนะครับนะให้เลือกเพศของคุณเองนะ แล้วก็นี่ครับอันนี้มีโฆษณานิดหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่นี่แอปอื่นโฆษณา
ก็สามารถที่จะแตะนิ้วมือลงไปครับ
นี่มันเทคโนโลยีของ
นี่
Samsung Galaxy ใช่ไหม
มัน
มัน iPad รุ่นไหนเนี่ยสามารถสแกนลายนิ้วมือได้ด้วย
สแกนลายนิ้วมือบนจอกันเลยทีเดียว
ผม
แล้วเรา
นะครับ
ก็แตะไว้ปึ๊บ
ก็จะบ้าจี้ครับกดลงไปครับ
นี่นะครับ โอ้โห จอกระพริบวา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 บนะครับ
แล้วก็บอกว่าผมอะไรเนี่ย
มีการเข้าทรงนะครับจาก
อ่านนิดนึงครับอ่านนิดนึงครับ
ชาติที่แล้ว ท่านเป็นเซอร์อะไร
ฮะ
เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไม่ใช่
ไม่ เซอร์อเล็ก retire แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
อะไรนะครับขออ่านนิดนึงครับ
อะไรนะชาติที่แล้วคุณเป็นท่านเซอร์อาศัยอยู่อาณาจักรอะไร โจฟะเมื่อพันร้อยปีก่อนคุณเสียชีวิตโดยหินหล่มถล่มทับ
หินถล่มทับนะครับนะฮะอันนี้นะครับตัวเลขที่เด็ดนะครับคือ
หินถล่มทับครับ
02 กับ 855 นะครับ
เดี๋ยวผมไปแทงหวยก่อนนะ
ไปซื้อกัน
ยังไงก็ไปแทงหรือว่าไปซื้อเรียกได้ว่าทะเบียนรถก็ได้นะ หรือจะเป็นเบอร์มือถือ
ผมลองแตะใหม่อีกรอบสิ
ได้หมดเลย ก็เป็นเซอร์ไม่ธรรมดานะครับสำหรับคุณแก่นะครับนะก็ไม่ต้องกลัวนะครับคุณแก่สำหรับชาติที่แล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไปดูเนี่ยดูเรื่องชาติที่แล้วเราไม่พอครับมีอีกเรื่องนึงที่อยากจะรู้กันเหมือนกัน
ใช่ครับ ดูเรื่องชาติหน้าไม่ใช่เอาชาตินี้เลยเหรอครับ
ชาตินี้เลยครับเป็นเรื่องของชาตินี้ครับเป็นเรื่องของความรักครับความรักแน่นอนก็เนื้อคู่
ยังไงครับ ครับ
นี่เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับ
ใช่ครับไม่ใช่เนื้อคู่ที่เราไปหนีบคีบย่างกินกันนะ
ครับ ไม่ใช่ครับคนละอันกัน
อันนี้เป็นเนื้อคู่คือความรักว่าเราจะมีใครมาเป็นเนื้อคู่ของเรานั่นเองกับแอปนี้ครับแอปที่ชื่อว่าเนื้อคู่ครับ
นี่ อันนี้ก็ชื่อแอปเท่อีกแล้ว
นะฮะคุณแก่นะครับ
คือหน้าตาเหมือนกันอะ
แอปเนื้อคู่ครับ ผู้ผลิตเดียวกันครับ
ผู้ผลิตเดียวกันครับ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
เลือกเพศก่อนครับ
วิธีการก็คือ
เลือกเพศ
เลิกเพศ
สแกนลายนิ้วมือเหมือนกัน
ครับ นะฮะเลือก
แล้วผมก็แตะ
ต้องอย่าลืมเลือกเพศด้วยนะครับอันนี้สำคัญนะครับ
คือที่ผมชอบมากคือคุณแก่ก็ไปบาจีแตะกับเขาด้วยนี่แหละ
ครับนะฮะ
นะฮะ
ลองดูครับ
คุณแก่ก็แตะเลยนะครับ
แล้วผมก็แตะไป
แล้วผมจะเลือกหรือคุณเป็นผมแต่งงานแล้วเนี่ย
นะฮะ
นี่กำลังอ่านอยู่ครับ
อะ
เดี๋ยวยุ่งแน่ๆแล้วอันนี้นะฮะ
ยุ่งแน่ครับอันนี้
คุณจะได้พบกับผู้หญิงอายุมากกว่าเป็นคนอเมริกัน
อเมริกันด้วยนะครับ
คนอเมริกันครับโอ้โหไม่ธรรมดานะคุณแก่โกอินเตอร์
นะฮะแขนใหญ่ ฮะแขนใหญ่อายุ
อาชีพเทคนิคการแพทย์ครับที่ฟิตเนสนะครับ
โดยเขาจะมาจีบคุณฮะ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับเนี่ยฝรั่งเข้าหาครับคุณแก่
ปัญหาคือผมไม่เข้าฟิตเนสไง
นี่
โอ้งั้นต้องไปเข้าฟิตเนสแล้วครับคุณแก่
คุณเข้าปุ๊บจะเจอเนื้อคู่ครับ
โอ้โห
นี่มันแอปอะไรเนี่ย
ผมว่าอยากเจอเนื้อคู่ให้ไปกินร้านเนื้อย่างนะครับ
นะครับ
สั่งมาสัก2ชิ้นนะครับก็จะได้เจอเนื้อคู่
นี่มันแอปอะไร
แอปแบบนี้ก็มีด้วยครับไม่ธรรมดาทีเดียวไปลองโหลดกันดูฮาดีนะไม่ธรรมดา
น่ะ
แอปชื่ออะไรนะ
เลย แอปชื่อว่าเนื้อคู่ครับ
แอปชื่อว่าเนื้อคู่เลยง่ายๆ
รายละเอียดคุณชาร์จก่อน
ชัดคาดก่อนครับ
ไม่ใช่ที่แรก
ชาติก่อนกับเนื้อคู่
ได้หมดเลยนะครับ2แอปนี้นะไปลองเล่นกันดูครับช่วงต่อไปครับกับแอป
สุดยอด
Android นะครับใน App Focus ของเรานะครับเราแนะนำแอปที่มันดูมีสาระขึ้นมาบ้างครับกับ Studio Design ครับเรียกได้ว่าเป็นแอปที่ดีไซน์ได้ดีมากครับ
ครับ ครับ
เป็นการออกแบบภาพนะครับเขาเรียกว่าเป็นการแบบ mix and match ครับไปขโมยของคนอื่นเข้ามาครับไม่ใช่นะจริงๆเป็นการที่นำดีไซน์ที่มีอยู่แล้วเนี่ยเอามาปรับแต่งได้นะครับเขาลักษณะจะมีคล้ายๆโซเชียลนิดๆนะครับเข้าไปก็จะมีดีไซน์อื่นที่คนอื่น
นะ ครับ
อ่ะฮะ
ทำเอาไว้เราก็มาปรับแต่งได้นะครับ
อืม
รอแป๊บหนึ่งนะครับพอดีต้องโหลดนานนิดหนึ่ง
ครับ เราก็เอามาปรับแต่งต่อนะครับให้เป็นดีไซน์ของเราเองครับนะทุกคนก็แบ่งกันทำหมดนะครับตอนนี้ก็ใส่ตัวหนังสือนะครับแต่งภาพนู่นต่างๆนานาได้มากมายเลยแอปเนี่ยดูหน้าตาดีทีเดียวไม่ธรรมดาเรียกได้ว่าแอป
ครับ
Android นี้สวยขึ้นมากนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับก็สามารถโหลดได้ฟรีเลยนะบน
อ่ะ
Android นะครับไปลองใช้กันดูนะครับตัวนี้นะ
ครับ
อ่ะฮะเราเล่น
เดี๋ยวไว้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราไปรีวิวในเว็บอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเรา คุยกับแอปอีกตัวนึงก่อนเลยกับแอปที่ชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเราพูดถึงตลอดเลยกับการออกกำลังกายคุณแก่ก็ไม่ยอมไปสักทีนะครับเราเลยต้องเอาแอปนี้มาแนะนำครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าเรียกว่า 7 minute six pack ครับ
อ้าวแล้ว
six pack นะครับมีได้เพียงในเวลาเพียง7นาทีครับ
แต่ไม่ใช่7นาทีแล้วมีเลยนะครับเพราะว่าเป็น7นาทีต่อวัน
เป็นเวลากี่ปีครับเนี่ย
เป็นเวลานานเหมือนกัน
คือคุณไม่สามารถมีในพริบตาหรอกนะ
แต่คือมันเหมือนกับว่าแค่ใช้แอปนี้นะครับมากระตุ้นนะครับแล้วก็เราจะมีคอร์ส
คุณแอป
ครับ
คล้ายๆมีคอร์สในการที่จะออกกำลังกาย
บางคนเนี่ยไม่มีเวลาไปครับนะแอปนี้เนี่ยก็ทำให้คุณไม่ต้องไปเข้าฟิตเนสอะไรต่างๆนะอยู่ในออฟฟิศนะครับ
ครับ อยู่ที่บ้าน
พักเหนื่อยอยู่ที่บ้านนะที่ไหนก็ได้นะครับระหว่างไปรอใครนะครับก็ลงไปนั่งเลยครับตามท่านี้ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนมีครับเวลา7นาทีต่อวัน
ครับ
นะ
7นาทีต่อวันเท่านั้นเองมากกว่านั้นก็ได้นะ
มากกว่านั้นก็ได้แต่คือไปเป็นคอร์สที่กำหนดไว้นะครับแล้วเขาก็จะ
ใช่ครับ เซตละ 7นาที
จับเวลาเซตละ7 นาทีอะไรอย่างนี้
นะครับนะก็ไปลองใช้กันได้กับ7นาทีมีซิกแพคครับ
นะครับผม
นี่ นะครับ
นะคุณแก่ก็ไม่ได้เข้ายิมนะก็ไปลองแอปนี้หน่อยนะครับ
ก็จะมี
คุณจะให้เขาผมไปเจอสาวอเมริกันแขนใหญ่
อย่าเลยดีกว่าครับคาดว่าคุณภรรยาของคุณแก่อาจจะอยากให้ใช้แอปนี้มากกว่าไปยิมนะครับตอนนี้
อ่า ครับ
นะฮะ
นะต่อไปเลยนะครับกับช่วง iOS แอปครับกับแอปที่ชื่อว่า
กับ
Globo ครับ
Global
Globo นะครับ Globo เนี่ยเวลา search หาเนี่ยจะมีหลายแอปนิดนึงนะครับแอปนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันจะหน้าตาดูสวยงามมากเลยทีเดียวนะเป็นแอปบอกเวลานะครับคุณแก่ใช่ไหมครับ
ครับ อืม
แป๊บนึงนะครับ
นะคุณแก่วันนี้หลาย device นิดนึงอุปกรณ์เยอะมากนะครับ
คือผมพลังเยอะมาก
ก็สำหรับแอปนี้เนี่ยจะสามารถทำให้คุณดูเวลาได้ทั่วโลกมันไม่ธรรมดาครับอย่างสมมุติว่ามีเหตุการณ์หรืออีเวนต์ต่างๆงานต่างๆที่เกิดในต่างประเทศนะครับ
อ้าว
ครับ
คุณรู้อย่างสมมติMobile World Congress จะมีงานอะไรเวลาไหนบางทีเขาบอกเป็นเวลาต่างประเทศ
น่า เราไม่รู้ไอ้แบบว่าบวก1
แล้วต้องเป็นอีกหลายวันด้วยแล้วเราไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ยมันคือตรงเวลากับเท่าไหร่ของเราเราสามารถเซตเข้าไปได้
GMT อะไรอย่างเงี้ยคืออะไร มัน จะ สมมุติว่าเป็นเวลาที่เมืองนอกวันที่1อย่างเงี้ยเอ๊ะตรงกับบ้านเรามันจะเป็น31หรือเป็นวันที่2อย่างเงี้ยเราไม่รู้ไง
ครับ ครับ ใช่ไหมครับนะเราก็สามารถตั้งเวลาได้แล้วก็
อ่า
location ของสถานที่นั้น
ครับ
นะครับแล้วเราก็ตั้งให้มันตั้งปลุกได้สมมุติเรารอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมีอีเวนต์อะไรให้เราติดตามดูเราก็ตั้งให้มันปลุกได้หรือถ้าคุณอู๋เป็นนักธุรกิจเดินทางทั่วโลกไปหมดเลย
อืม
มีนัดที่นั่นที่นี่
time zone งงไปหมด
แอปนี้ครับก็ช่วยตั้งได้ว่าบอกได้ว่าวันนี้วันนี้ในเวลาของประเทศนี้ประเทศนี้นะฮะก็สามารถตั้งให้ปลุกเราได้บอกเราได้
ครับ
คือผมว่ามันเหมาะกับกรณีที่แบบว่าคุณต้องไม่ใช่ว่าฮะไปร่วมงานต่างๆที่เยอะงานแบบพวกงานแบบที่มันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็แบบเอ๊ะเราข้ามเวลา time zone แล้วยังไง
อาจจะงงเวลานะ
แบบเอ๊ะยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็
ครับ
global ครับผมช่วยคำตอบได้
นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถวัดเส้นทางได้ด้วยว่าอยู่ห่างกันระยะขนาดไหนเมืองไหนต่อเมืองไหนนะครับแล้ว
อืม
ใช่
แอปนี้ที่ดีก็เพราะว่ามันไม่ต้องออนไลน์ก็ใช้ได้ครับ
นี่
นะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับนะกับแอปต่อไปครับที่ชื่อว่า
ครับ
Front Back ครับ Front
หรือแปลเป็นไทยว่า
ครับ
หน้าหลังนะฮะ
หน้าหลัง
หน้าหลังครับงงเลยครับแอปนี้มันหน้าหลังยังไงใช่มือถือหน้าหลังที่คุณอู๋แนะนำก่อนหน้านี้หรือเปล่า
หน้าหลังนะฮะ อ่า ไม่ใช่แน่ๆ
ไม่น่าจะใช่นะครับแอปนี้ครับเป็นแอปถ่ายภาพครับ
ฮะ ครับ
แอปถ่ายภาพหน้าหลังเนี่ยบางคนเคยเห็นแล้วใน Samsung Galaxy รุ่นก่อนนะ
ครับ
เวลาถ่ายภาพเนี่ยก็ถ่ายภาพแล้วถ่ายคนถ่ายได้ด้วย
อ่า
บางทีโอ้ถ่ายแล้วเราเป็นคนถ่ายไม่มีรูปอยู่ในภาพ
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นเรียกว่ากล้องที่เอาไว้ถ่ายข้างหน้าถ่ายข้างหลังได้สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ Galaxy นั่นเองนะ
อ่า
Samsung Galaxy ก็มีแอปออกมาให้ใช้ด้วยเหมือนกันนะครับแอปนี้เนี่ยคุณก็สามารถถ่ายนี่สังเกตนะครับตรงนี้
นี่คือคนทั้งโลกเขาไปถ่ายกันมานะฮะ
มันเป็นโซเชียลในตัวด้วยเราก็สามารถไปดูชาวบ้านเขาได้ว่าเขาถ่ายอะไรกันนะครับนะ
ครับ
เนี่ยเขาก็จะมี
กล้องหน้ากล้องหลังรวมกันนะครับนะสามารถดูได้
คอนเซ็ปต์ของมันก็คือว่าถ่ายพร้อมกัน2กล้องนะฮะนะครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ ถ้าบางคนบอกว่าเอ๊ะถ่ายแล้วฉันจะมีไอเดียยังไงคือข้อดีของ Front Back คือว่ามีไอเดียจากคนทั่วโลกมาให้แล้ว
มาให้ดูได้ด้วยนะครับ
ก๊อปเลยก๊อปเลย
ก๊อปเลย
อ่า
ก๊อปเลยก๊อปเลยแล้วไปถ่าย
นะเขาเรียกเป็นแรงบันดาลใจครับ
อะไรอย่างนั้นนะ
นะ
ครับ
ก็ลองไปโหลดเล่นกันดูแอปนี้ไม่ธรรมดาทีเดียวไอเดียดี
Front Back
บางทีเราแบบไปคอนเสิร์ต
นะครับ
ข้างหน้าเป็นคอนเสิร์ตเล่นอยู่เรา
ครับ
นะครับก็ถ่ายรูปพร้อมกันเลยนี่อยู่ที่คอนเสิร์ตนะ
กำลังโยโย่อยู่เลย
คือ
อ่า
เราก็โอ้โหเฮอยู่เหมือนกัน่
นี
นะฮะชูมืออยู่
ผมว่าดีนะ คุณแฟนคุณภรรยาถ่าย front back มาซิอยู่ไหน
ยุ่งเลยหลักฐาน
เอ้ยอันนี้ชี้โพรงนะอันนี้ชี้โพรง
ไม่ไหวแล้วอันนี้แย่เลยนะครับพลาด
ครับ
จบเลยนะ
ได้นะ ต่อไปครับกับแอปที่ชื่อว่าแมวอโศกจอมซนครับแน่นอน
แมวอโศกครับ
รู้จักแมวอโศกกันไหมครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักเนี่ยเป็นแมวที่ดังมากในโซเชียลครับ
เป็นเซเลบแมว
เซเลบแมวที่อาศัยอยู่ที่อโศกครับ
ครับ
นะฮะ
อาศัยอยู่ที่รถไฟฟ้าอโศกแต่ตอนนี้มีคนรับไปเลี้ยงแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ถูกต้อง นะครับก็เขาก็ทำแอปนี้ขึ้นมานะครับเจ้าแมวอโศกเนี่ย
ครับ
จะกระโดดลงมาจากสถานีรถไฟฟ้าครับโอ้โห
นี่
สังเกตนะครับ เราจะเล่นนะครับ แตะซ้ายกับแตะขวาครับ เพื่อให้แมวอโศกนะครับ ขยับด้านไปนะครับนะฮะ
เก็บเหรียญเก็บเหรียญ
ใช่นะครับ เก็บเหรียญหลบสิ่งกีดขวางต่างๆ เพื่อที่จะลงมายังพื้นดินได้อย่างปลอดภัย
รู้สึกว่ารถไฟฟ้ามันสูงเหลือเกิน
เรียกได้ว่าเป็นรถไฟฟ้าที่สูงที่สุดในประเทศไทยแล้วครับคุณหนู
นี่
นะฮะสูงมากเลยจริงๆนะครับ ตรงนี้ถ้าโดนสิ่งกีดขวางก็จะ
เริ่มใหม่เปียว
ม่องครับ
แพ้ครับ
เปียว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 
นะฮะ แพ้ก็เริ่มใหม่ ตรงนี้ต้องบอกนะครับว่ามี 2 เวอร์ชันครับคุณหนู
ครับ
มีเวอร์ชัน Pro จ่ายตังค์กับเวอร์ชัน Lite ไม่จ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์เนี่ยก็จะมีโฆษณา
อ่า
สำหรับใครที่จ่ายตังค์นะครับ จะมีส่วนช่วยนะครับเขาจะนำรายได้เนี่ยครึ่งหนึ่ง
ครับ
นำไปให้คนที่นำแมวอโศกเนี่ยไปดูแลครับ
นี่
ไปช่วยเป็นค่าอาหารค่าหมอยาต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ใครที่อยากช่วยแมวอโศกก็สามารถโหลดเกมนี้เวอร์ชัน Pro ได้
อ่า
นะไปช่วยแมวอโศกกันนะครับได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้นี่ไม่สบายนะ
คือ
เราต้องไป
อ่า
ใช่
หาหมอใหญ่เลยเพราะโดนกัดมาโดนอะไรมา
ใช่นะครับ
นี่คุณเซเลบแมว <laughs> คุณแบบเป็นทาสแมวคอยติดตามอยู่ตลอดเลย
ผมก็แอบไปตามข้อมูลแมวอโศกอยู่นิดนึงนะครับคุณโอ๋นะฮะ
น่า
เอาเป็นว่านั่นแหละใครที่แบบว่า นึกถึงแมวโศกก็เล่นแอปนี้เพลินๆ
นะครับก็แล้วก็เป็นการช่วยแมวอโศกไปในตัวด้วยนะครับต่อ
ครับ อืม
ใช่ครับ
ไปครับกับแอปสุดท้ายที่ชื่อว่า Learnist ครับ
ครับ
Learn ที่แปลว่าเรียนรู้นั่นเองครับแอปนี้จะทำให้คุณได้เรียนรู้
นิดที่แปลว่าเรียนรู้นิดเดียว
เรียนรู้
นิดเดียวครับไม่ต้องเรียนรู้เยอะเดี๋ยวเครียดนะ
อ่า
Learn
ครับนะ
เรียนนิด
นะฮะ
แอปนี้เนี่ยจะทำให้คุณสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
ฮะ
ความรู้ใหม่ๆ วิธีการทำอะไรใหม่ๆนะครับโดยการที่ไปติดตามครับเป็นเหมือนลักษณะเป็นเหมือนช่องทางต่างๆนะครับที่จะมีเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
category เป็นหน่วยเป็นข้อต่างๆนะครับเข้าไปได้เทคโนโลยีเป็นศิลปะเป็นอะไรต่างๆนะครับใครสนใจด้านไหน
นี่ ผมชอบนี้
อืม
นะครับ
How to get your book published นะครับ
ก็จะมีคนเนี่ยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้ามาเขียนนะครับแล้วก็มีบทต่างๆด้วยเราก็สามารถไปตามอ่านได้นะครับตรงนี้ก็มีวิธีการทำสิ่งต่างๆเยอะมาก
ครับ อืม คล้ายๆเป็นหนังสือไกลๆแต่ว่าเป็นคล้ายๆเป็นบทเรียนเป็นสอนมากกว่า
สรุปนิดนึง
อ่าอ่า
นะครับนะสรุปออกมาให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น
Creative Filmmaking in
นะครับ
คือข้อดีผมว่าด้วยความที่ต้องบอกเนี่ยฮะเวลา เราเรียนเรื่องของศาสตร์ใหม่ๆเนี่ยบางทีไม่มีสอนในมหาวิทยาลัย
ครับ
ฮะ
แล้วก็ จะอ่านที่ไหนอ่ะเราจะไปอ่านที่ไหนคือทุกวันนี้ในการมีดิจิตอลเนี่ยนะครับทำให้ทุกอย่างคุณสามารถหาข้อมูลแล้วก็ได้เนี่ยฮะมีเนี่ย
อืม
อัปเดตตลอดเวลานะครับ
อะไรนะ badass fighting อะไรเนี่ย women fighting for justice อะไรเงี้ยนะฮะ
น่า
นะก็มีหลายเรื่องหลายอย่างนะครับให้เรียนรู้นะครับก็มีคนที่เป็นมีความเชี่ยวชาญเนี่ยมาเขียนบทความเอาไว้
ครับ อืม
เราสามารถที่จะไปตามบทความนั้นนะฮะหรือว่าจะตามคนที่เขียนคนนั้นก็ได้
หรือซื้อก็ได้นะครับนี่คือ
อ่า
นะ
ต้องสนับสนุนนะฮะก็คือกดซื้อเพิ่ม
ก็แบบฟรีก็มีนะครับก็เข้าไปลองดูกับ
อืม
Learnist นะครับไม่เลวเลยทีเดียวนะผมเข้าไปลองดูแล้วมีหลายอย่างที่น่าสนใจ
อันนี้เป็นแอปที่ถูกแนะนำไว้นะครับในทางทาง
ครับ
Apple เนี่ยเลือกมาแนะนำไปด้วย
ใช่
ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษก็ต้องฝึกนิดนึงสำหรับใครที่อาจจะไม่สะดวกนัก
แต่แนะนำนะจริงๆว่าคือคนไทยเราเองจะเข้า AEC แล้วก็ภาษาอังกฤษ
นะครับ
ฝึกได้ฝึกเยอะๆแล้วจะได้ประโยชน์ครับผม
ครับผมนี่คือ DigiLife นะครับของสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมนะครับติดตามพวกเราผ่านทางหลากหลายช่องทางได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter @digilifetv ครับ
ไปกดไลค์กันที่ facebook.com/digilifetv ครับ
ดูรายการย้อนหลังนะครับที่ youtube.com/digilifetv ครับ
ครับผมรวมถึงเว็บไซต์ของเราที่ www.digilife.tv ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ DigiLife นะครับให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายได้ใหม่ครับทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่ม 15 ทาง Nation Channel ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ